ไอ้ที่ขายอร่อยที่สุดน่ะ
นครศรีธรรมราชครับ
อ๋อเหรอแล้วจนถึงยัง
มันหมดไปแล้ว
หมดไปแล้ว
หมดรุ่น
อืม
นครชัยศรีเพิ่งหมดไปครับ ตอนนี้มีแต่เขาใหญ่อัมพวากับชัยนาท
อืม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 
แต่ถ้านครศรีธรรมราชสีแดงลูก 350 380อร่อยสุดในบรรดาส้มโอ
อืม อ๋ออร่อยใช่ไหม อ๋อเหรอ อืม
ครับ
อันนี้มีเผือกผักหน่อไม้มันแก้ว
ผสม
เอาหน่อไม้กับกุ้ยช่าย
อืม อืม ของโปรดไงของโปรด วันนี้เรามาทำภารกิจสำคัญกันนะคะ ที่นี่ก็คือตม.จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เราจะมาทำอะไรนั้นมาติดตามชมเลยค่ะ นี่ ที่ตม.สุพรรณบุรีค่ะ นี่อาหารมื้อแรก <laughs> ที่ได้เจอหลาน วันนี้ก็เลยถือโอกาสพาหลานๆมาที่ตม.เพื่อเราจะมาเตรียมการเข้าพักอาศัยถาวร อันดับแรกเราก็จะมาเดินเรื่องก่อนนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ จะมาทำวีซ่า ตอนนี้เอกสารของเราเสร็จเรียบร้อย งานสำคัญก็คือ นี่น้อยชอบอันนี้ครูต๊อดชอบอันนี้ อันนี้ไม่แกะ อันนี้ไม่แกะน้อยกินไปก่อน
นี่มาเอาด้วยกันนี่ไม่เท่ากัน
ต้องจิ้มเลยนะ
จิ้มเลย
น่ารักมากเลย เจ้าของร้าน ให้ไม้มาอันเดียว ทาน3คน
ทำได้ทุกอย่าง หิว
อันนี้จริงๆแล้วนะคะ แพ็คใหญ่มากเลย หลานความที่หิวนะคะ มิเชลทานคนเดียวเหลือแค่นี้ค่ะ
พากันหิวยกล้อ
<laughs> ไม่ได้พากันหิวแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนอะไรล่ะ เห็นของชอบอ่ะ เห็นของชอบ เพราะฉะนั้นของชอบนี่มัน ปล่อยให้เย็นไม่ได้แหละ ต้องให้ร้อนๆใหม่ๆ
อ๋อของเขามาเปิดข้างใน
เรานั่งกันใน บริเวณตม.สุพรรณบุรีนะคะ ไม่อยากจะบอกว่าเจ้าหน้าที่น่ารักมาก
คุยดีบริการดีมาก
ดีมากเลย แต่ให้ความรู้สึกดีๆ เหมือนกัลยาณมิตรเลย เยี่ยมเยี่ยมขอชื่นชมตม.สุพรรณบุรีนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกคนเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตม.สุพรรณบุรี ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ให้การดูแลเป็นอย่างดี ให้คำแนะนำ ได้
ดีมาก
ดีมาก
บริการได้ดีมาก
เป็นที่ประทับใจ ตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณที่โรบินสันสุพรรณบุรีแล้วนะคะ เรามากับหลานค่ะ นี่ เราก็จะมาดูเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ
แค่นี้
อืม
No, you can.
เราจะมาหา คอมพิวเตอร์นะคะจอค่ะจอเพราะว่าเราจะต้องเอามาใช้ที่เมืองไทยแล้วนะคะ
What you say, only looking at first, ne? Only information.
สินค้าสอบถามได้นะครับ
Ja, das ist
สนใจที่นี่นะคะ เราก็ให้โอกาสเขาเลือกนะคะเขาจะใช้เราก็ต้องให้น้องเขาเป็นผู้เลือก เขาจะเป็นผู้ใช้เองเราก็ต้องให้หลานเขาเป็นคนเลือกนะคะเพราะว่าเขาเอาคอมมาแต่ตอนนี้เขาต้องการจอค่ะจอคอม
Windows 10 and the computer is 10 years old. What fits?
อ๋อตัวมันจะต่อกับตัวมอนิเตอร์เขาได้ไหมพี่ตัวเก่า
10 ปีแล้วแต่มันไอ้นั่น อะไรนะ
ก็เสียบต่อได้เลยครับ แต่ถ้าหลังคอมเราเป็นพวก VGA อ่ะ เราก็ต้องหาซื้อแบบเนี้ย ตามรุ่น จะออกไปเราไม่รู้นะพูดไม่เก่ง เป็นแบบนี้พี่ เนี่ย ถ้าหลังคอมเขาเป็นแบบนี้นะ เขาเป็นแบบนี้นะ เราก็ต้องหาซื้อตรงที่ฝั่งหนึ่งเป็นหัวนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นหัวแบบนี้
เดี๋ยวรบกวน
แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็น VGI
Ja, tipptopp.
มันเป็น VGI เป็น VGA
You make all here, ne?
เราต้องซื้อหลังคอมมาก่อนแบบนี้ทั้งคู่ก็โอเคเสียบได้เลย
ใช่ เขาเป็นคนแพ็คมาเอง
ครับน่าจะเป็นแบบนี้แหละถ้าอย่างนั้นนะ ก็ถ้าเขาอยากเปลี่ยนก็เอาเข้ามาดูก่อนครับถ้าเรานานผมจะบอกว่ามันนาน
You make
เขาเคยย้ายข้อมูลมันไม่เสร็จพี่
ก็ลองดูใช้ก่อนเอาใช้ชั่วคราวเพราะมันจำเป็นต้องใช้
เหมือนกับข้างบนไหมครับ
Tipptopp.
จะมาเปรียบเทียบกับข้างล่างไม่ได้นะพี่เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็นตัวหลัก ใช่มันเป็นคอม ถ้าความสว่างมันก็เลยมากกว่าใช่มันจะต้องเทียบกับพวกข้างบนสีมันจะออกพื้นเดียวกัน
ชอบไหมอยู่อ่ะ ปลาร้าเป็นตัวตัว
เป็นตัวตัวเลยนี่
ปูปลาร้า